สวัสดีครับอาชีนะครับ你好大家好我叫อาชีครับ我在那个北部人ครับ我是เชียงราย人ครับส่ง在这曼谷和สมุทรสาคร府ครับ参加比赛
เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศเราวันนี้ให้เราฟังนิดนึงหลังจากผ่านไปการประกวดเรียบร้อยแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีกับงานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งนี้ครับ
รู้สึกที่เราไม่เราคิดว่าคนโหวตเราให้เป็น popular vote โอเค
เอาจริงๆนะครับวันนี้อาชีมาที่เนี่ยครับเพราะว่าอาชีอยากจะมาเผยแพร่วัฒนธรรมระหว่างไทยกับจีน เพราะว่าอาชีเนี่ยมีคนติดตามอยู่ในเพจอยู่ในสื่อโปของจีนเนี่ยครับประมาณ 200,000 คนและอยากให้ เราเจเจเมินอะไรอย่างเงี้ยครับมาเห็นถึงการประกวดว่าการประกวดที่ไทย เหมือนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เขาได้สนับสนุนทั้งพหุวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนแล้วก็ไทยเข้าด้วยกันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะสนับสนุนพื้นที่การจัดกิจกรรมแห่งนี้ครับให้ชาวจีนได้รู้จักมากขึ้นด้วยครับ
ก็เรียกว่าฐานแฟนคลับเราก็เป็นแนวแนวจีนซึ่งเหมาะกับเวทีนี้
ฐานแฟนคลับเลยใช่ครับ ส่วนใหญ่มาจากฐานแฟนคลับเลยใช่ครับ
โอเคแล้วตอนที่มี เราแฟนๆเนี่ยเอาดอกไม้มาให้เราอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างมันเป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหมหรือว่ายังไง
ครับ เอาจริงๆนะครับไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดไว้เพราะว่าที่จริงเราคิดว่าเราบอกเขาว่าแทบจะไม่ต้องส่งอะไรแค่มาดูแค่เข้ามาในช่องไลฟ์สดของเราแล้วก็มาดูด้วยกันว่าการประกวดเป็นยังไงสนุกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเห็นดอกไม้เขาส่งดอกไม้ให้ส่งแบบ ส่งข้ามประเทศมานึกออกไหมครับใช่เขาแบบ เออเห็นทางคนจีนเขาก็ยังมีความแบบรักเรามากใช่ครับ
คิดว่านอกจากเวทีนี้แล้วเรามองถึงเวทีอื่นที่เราจะไปต่อยอดได้ไหมเพราะถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถด้านภาษาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
มองถึงเวทีใหญ่ๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามองถึงเวทีใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวด้วยความที่เพิ่งเอาจริงๆว่าเพิ่งประกวดได้แค่2เวทีเองครับ ใช่ อันนี้ก็เป็นเวทีที่2เอง
ที่ภาษาน้องแล้วดูแบบไปได้เลยการภาษา
<laughs> ครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายฝากช่องทางการติดตามนิดนึง
ก็ฝากติดตามอาชีหน่อยนะครับ เข้าไปที่ TikTok ก็ได้ครับThailand อาชีครับ แล้วก็ฝากติดตามทาง IG แล้วกันครับTKCHINAKE ครับ
โอเค
ครับผม ขอบคุณครับ